สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของนิทานกริมทั้งหมด ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือ เรื่องแรกสุด ที่พี่น้องกริมบันทึกไว้ และชื่อของมันคือ เจ้าชายกบ ทุกคนเคยได้ยินว่าเจ้าหญิงจูบกบ แล้วกบกลายเป็นเจ้าชายใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริง เวอร์ชั่นของพี่น้องกริม ไม่มีการจูบเลยแม้แต่น้อย แต่กบกลายเป็นเจ้าชายได้ยังไง เราฟังให้จบ เพราะคำตอบจะทำให้คุณไม่กล้ามองกบตัวเดิมอีกต่อไป เมื่อนานมาแล้ว มีกษัตริย์องค์หนึ่ง มีลูกสาวหลายคน และเจ้าหญิงองค์สุดท้อง งามนัก งามจนแม้แต่ดวงอาทิตย์ยังหยุดมองทุกครั้งที่ส่องผ่านเธอ ใกล้ๆปราสาทมีป่าลึก และในป่านั้นมีบ่อน้ำเย็นใสอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าหญิงมักจะมานั่งที่นี่คนเดียว ในวันที่อากาศร้อน ของเล่นที่เธอรักที่สุด คือ ลูกบอลทองคำ เธอจะโยนขึ้น แล้วรับมันไว้ในมือ โยนขึ้นอีก แล้วรับอีก เสียงหัวเราะของเธอดังก้องอยู่ในป่า แต่แล้ว วันหนึ่ง เธอโยนแรงเกินไป ลูกบอลลอยขึ้นสูงเหนือยอดไม้ แล้วตกลงไปในบ่อลึก เธอก้มลงมอง น้ำในบ่อมืดสนิท เย็นยะเยือก ลูกบอลทองคำของเธอจมหายไปในนั้น โอ้ไม่ ลูกบอลของฉัน น้ำตาเริ่มไหล มือสั่น เสียงสะอื้น ดังสะท้อนกลับจากผิวน้ำ แล้วทันใดนั้น มีเสียงดังขึ้นจากก้นบ่อ เสียงต่ำแหบ แต่ฟังดูน่าสงสาร
เกิดอะไรขึ้นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงสะดุ้ง มองลงไป กบตัวหนึ่งโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำ ตาโต ผิวเปียกเย็น และน่าเกลียด จนเธอต้องถอยหลัง โอ้ ฉันร้องไห้ พอลูกบอลทองคำนั้นตกลงไปในบ่อนี้
ถ้าอย่างนั้น หยุดร้องไห้ซะ ฉันจะช่วยเธอเอง แต่เธอจะให้อะไรฉันเป็นการตอบแทนล่ะ
อะไรก็ได้ เสื้อผ้า ไข่มุก เพชรพลอย หรือแม้แต่มงกุฎทองคำ ข้าก็หาให้เจ้าได้
เจ้าหญิง ฉันไม่อยากได้ของพวกนั้นหรอก สิ่งที่ฉันอยากได้ก็คือ ให้เธอรักฉัน เป็นเพื่อนฉัน ให้ฉันได้นั่งข้างเธอ กินข้าวจากจานทองคำของเธอ ดื่มน้ำจากถ้วยของเธอ แล้วก็นอนบนเตียงเดียวกับเธอ
เจ้าหญิงหน้าเปลี่ยนสี แต่รีบตอบ ได้สิ ฉันสัญญาเลย ขอแค่เอาลูกบอลกลับมาให้ฉันเถอะนะ ได้โปรด กบดำน้ำหายไป ไม่นานก็โผล่ขึ้นมา พร้อมลูกบอลทองคำในปาก ลูกบอลของฉัน เจ้าหญิงดีใจสุดขีด หยิบลูกบอลแล้ววิ่งหนีกลับปราสาทโดยไม่หันมามองกบแม้แต่สักนิด
เดี๋ยวก่อน พาฉันไปด้วยสิ ฉันวิ่งไม่เร็วเท่าเธอ
แต่เจ้าหญิงไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว คืนนั้น เจ้าหญิงนั่งกินข้าวกับกษัตริย์ เธอกำลังตักอาหารจากจานทองคำ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากบันได จังหวะนั้นทุกคนหยุดกิน เสียงเคาะประตูดังขึ้น แล้วเสียงแหบๆดังขึ้น
เจ้าหญิงน้อย เปิดประตูให้ฉันหน่อย
เจ้าหญิงหน้าซีด วิ่งไปเปิดประตู และที่พื้นตรงหน้ามีกบนั่งอยู่ ดวงตาเปียกเย็น จ้องขึ้นมาที่เธอ เธอกรีดร้อง ปิดประตู แล้ววิ่งกลับมานั่ง
ลูกเป็นอะไร ทำหน้าอย่างกับเจอผี
ไม่ใช่ค่ะท่านพ่อ มันเป็นกบน่าเกลียด
มันต้องการอะไร
เจ้าหญิงเล่าเรื่องทั้งหมดออกมา เรื่องลูกบอล เรื่องสัญญา เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงร้องกรแผ่วเบา
เจ้าหญิงน้อยแห่งราชา เปิดประตูให้ข้าเข้าไป เจ้าจำได้หรือไม่ เจ้าพูดอะไร เมื่อวานเจ้ารับปากข้าไว้
ลูกเอ๋ย สิ่งที่เจ้าสัญญาไว้ เจ้าต้องทำให้ได้ ไปเปิดประตูให้กบเข้ามา
เจ้าหญิงจำใจเปิดประตู กบกระโดดเข้ามา ดังสะท้านทั่วห้องโถง
ยกฉันขึ้นไปนั่งข้างเธอสิ
เธอสั่นเทา แต่พ่อจ้องมองเธออยู่ พอกบนั่งข้างๆ มันพูดต่อ
เอาจานทองคำมาใกล้ๆเราจะทานอาหารด้วยกัน
เจ้าหญิงทำตามด้วยสีหน้าฝืนเต็มทน ทุกคำที่เธอกลืน มันฝืดคอสุดๆ แต่กบกลับกินอย่างอร็ดอร่อย หลังมื้ออาหาร กบบอกว่า
ฉันอิ่มแล้ว และก็เหนื่อยมากด้วย เธออุ้มฉันไปที่ห้องนอนหน่อยนะ
เจ้าหญิงร้องไห้ ไม่ ฉันไม่อยากนอนกับกบ แต่พ่อพูดเสียงแข็ง
คนดีต้องไม่ดูถูกผู้ที่ช่วยเหลือเจ้า
เธอใช้สองนิ้วหยิบกบขึ้นมาด้วยความรังเกียจ วางมันไว้ตรงมุมห้อง แล้วหันไปนอน หวังให้เรื่องจบ แต่เสียงแหบๆ ดังขึ้นอีกครั้ง
ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันอยากนอนบนเตียงเหมือนกับเธอ ถ้าเธอไม่ยกฉันขึ้นไป ฉันจะฟ้องพ่อเธอ
เจ้าหญิงลุกขึ้น น้ำตาคลอ เจ้าหญิง เธอรู้สึกอึดอัดใจสุดๆ เธอคว้ากบขึ้นมาด้วยความโกรธสุดขีด และแล้วเธอคว้างกบใส่กับผนัง <laughs> ตอนนี้เธอจะได้สงบสุขแล้วนะ ไอ้กบน่าเกลียด เธอหอบหายใจแรง มองไปที่พื้น แล้วสิ่งที่เห็นทำให้เธอต้องชะงัก ตรงนั้นไม่มีอีกแล้ว กบ มีแต่ชายหนุ่มรูปงาม ดวงตาอบอุ่น จ้องมองมาที่เธอ เจ้าชายยิ้มอย่างอ่อนโยน
ผมถูกแม่มดใจร้ายสาปให้เป็นกบ และมีเพียงคุณ เจ้าหญิงของผม ที่สามารถปลดปล่อยผมจากบ่อน้ำได้
คืนนั้น ทั้งคู่หลับไปอย่างสงบ และรุ่งเช้า มีรถม้าสวยงามมาจอดหน้าปราสาท คนขับคือไฮริช คนรับใช้ผู้ภักดีของเจ้าชาย เขาเศร้ามานาน จนต้องพันแถบเหล็กสามเส้นรอบหัวใจ เพื่อไม่ให้แตกจากความเศร้า ระหว่างทางกลับอาณาจักร มีเสียงแตกดังขึ้น เจ้าชายตกใจ
รถม้าแตกหรือ
ไฮริชหัวเราะเบาๆ
ไม่ใช่ครับเจ้านายของข้า นั่นคือเสียงแถบเหล็กที่เคยรัดหัวใจข้าไว้ ตอนนี้มันแตกออกมาเพราะข้ามีความสุขอีกครั้ง
นี่แหละค่ะ เรื่องจริงของเจ้าชายกบ ไม่มีการจูบ ไม่มีเวทมนต์หวานแหวว มีเพียงคำสัญญา ความกล้า และอารมณ์จริงของมนุษย์ เรื่องนี้สอนเราว่าคำสัญญาคือคำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าให้ไว้ต้องรักษาให้ได้ อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะแม้แต่กบก็อาจเป็นเจ้าชาย แล้วคุณล่ะคะ ถ้าคืนนี้มีกบมาเคาะประตูห้อง จะเปิดให้ไหม?